สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับวันนี้ครูป๊อปจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การแต่งคำขวัญ นักเรียนอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า การแต่งคำขวัญมีขั้นตอนการแต่งยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ คำขวัญคืออะไร คำขวัญ คือ ถ้อยคำที่คล้องจองกัน หรือบทกลอนสั้นๆ ที่แต่งเพื่อให้จดจำเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆได้ง่าย ต่อมานะคะ เรามาดูประเภทของคำขวัญกันเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่ง ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ แสดงอุดมคติ เช่น คำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันครู ประเภทที่สอง ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ คุณสมบัติ ความโดดเด่น เช่น คำขวัญประจำจังหวัดค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูขั้นตอนการแต่งคำขวัญกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นที่หนึ่งนะคะก็คือขั้นเตรียม ขั้นที่สองคือขั้นเขียน และขั้นสุดท้ายก็คือขั้นตรวจทานนั่นเองค่ะ ขั้นเตรียมนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน สอง ตั้งเป้ากลุ่มผู้ใช้คำขวัญว่าเป็นใคร สาม ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน ต่อมานะคะ ขั้นเขียนประกอบไปด้วย หนึ่ง เรียบเรียงข้อความที่จะเขียนเป็นร้อยแก้ว ให้มีเนื้อหาครอบคลุม สอง เรียบเรียงข้อความให้เป็นข้อความที่มีสัมผัสและมีพลังโน้มน้าวใจ สาม เลือกข้อความที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้ ขั้นตรวจทาน หนึ่ง นำคำขวัญที่ได้มาพิจารณาการใช้คำให้เหมาะสมและถูกต้องตามความหมาย สอง ตรวจทานการสะกดคำ ตัวการัน เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างลักษณะของคำขวัญที่ดีกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ใช้คำสั้นกะทัดรัด เช่น ชีวิตจะสั้น เพราะควันบุหรี่ ตัวอย่างที่สองนะคะ มีใจความสำคัญประการเดียว เช่น บริจาคดวงตาได้มหากุศล สาม มีการแบ่งจังหวะของคำสม่ำเสมอ เช่น เก็บออมวันละนิด ชีวิตไม่ทุกข์เข็ญ สี่ มีสัมผัสคล้องจองที่ไพเราะ เช่น ครูคือพลังของแผ่นดิน ไทยทุกถิ่นบูชาพระคุณครู และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ห้า มีเจตนาที่ดีต่อผู้อ่าน เช่น ทิ้งขยะถูกที่ เพิ่มราศีแก่ตน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำขวัญกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้าน โดยให้นักเรียนแต่งคำขวัญเกี่ยวกับโรงเรียนมาคนละหนึ่งคำขวัญ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทย ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ